ไปนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อยู่ข้างล่าง มันอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง ไปเอาไป ไปเอาไป เร็ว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  หางประทัด เลขหางประทัด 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 พี่ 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 อย่าพึ่ง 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 ขึ้นมาพี้แล้ว ขึ้นมาพี้เลย เอาขึ้นมาพี้เลย เอาขึ้นมาพี้เลย แต่ยกขึ้นสูงๆ เบิ่ง เออ มาพี้ มาพี้ มาพี้
86
สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ บ่าวหน่องกัสวัสดีปีใหม่ไทยครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องที่บ้านบ่าวหน่องเนาะ จะทำการไหว้ศาลครับผม ไหว้ศาลพระพรหม จะทำแบบนี้ทุกปีครับ จะทำแบบนี้ทุกปี เดี๋ยวมามื้อนี้ครับผม ร่วมกันทั้งครอบครัว แล้วก็จะมาไหว้ศาลมื้อนี้ครับ จะอันนี้แดงก็คือ จะจุดประทัดครับผม 999 ดอก
พันไม่ใช่ปะ
แล้วก็จะมาลุ้นเลขหางประทัดนำกันครับ เดี๋ยวไปไหว้ธาตุ เอ้ย ไหว้ศาลนำกัน แล้วก็มาลุ้นโชคไปนำกันครับ งวดวันที่ 16 เมษา 66 เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ความศรัทธาอยู่ที่โตไผโตมันครับผม อันนี้บ่าวหน่องก็จักสิว่าจังใดเนาะ จะได้กัน เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน ไปไหว้ศาลนำกัน แล้วก็ไปลุ้นโชคเลขหางประทัดนำกันครับ วันนี้มาไหว้ศาลนำกัน ในวันขึ้นปีใหม่ไทยครับผม วันสงกรานต์เนาะ วันสงกรานต์ครับผม ก็มีอาหารคาวหวานครับผม มีอาหารคาวหวาน มื้อนี้ก็เฮ็ดตามความเชื่อของทางบ้านเนาะครับเนาะ ไหว้ครับ ทุกคนในครอบครัวก็จะมาไหว้กันทุกปีครับผม ไหว้กันปีละหนึ่งครั้งนะครับเนาะ นี่ครับ มื้อนี้ครับ ครับ ประทัด 999 ดอกครับผม เดี๋ยวมาลุ้นเลขหางประทัดกันครับ ว่ามื้อนี้เลขหางประทัดจะเป็นตัวใด งวดวันที่ 16 เมษายน 66 ครับผม เพื่อเราได้รับโชคใหญ่ไปนำกัน อิหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะครับเนาะ โชคดวงขึ้นอยู่ที่บุญวาสนาคือกันครับผม โชคดวงก็ขึ้นอยู่ที่บุญวาสนาเหมือนกัน อิหยังก็เป็นไปได้เนาะครับเนาะ
สาธุครับ ปากหลอกนี่เนาะ
ตักผลหมากละไม้ ตักอันนี้ตักได้เบิด ทางเพิ่นสิตักใส่ นะ นี่โกยอย่างนี้ นี่โกยอย่างนี้
นี่คือว่านี่เออ เอามาโกยกัน
โกยด้วยกัน ไปเลย
ไปเปิดเปิดเนี่ยก่อน
นี่ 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 ของ
เอาเอ็ม
โกยมือหงายเหรอ
จุดประทัดแล้วครับผม เวลาที่ทุกคนรอคอยครับผม เวลาที่ทุกคนรอคอยครับ ไปนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อยู่ข้างล่าง มันอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง ไปเอาไป ไปเอาไป เร็ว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  หางประทัด เลขหางประทัด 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 พี่ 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 อย่าพึ่ง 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 ขึ้นมาพี้แล้ว ขึ้นมาพี้เลย เอาขึ้นมาพี้เลย เอาขึ้นมาพี้เลย
แม่นบ่นะ
แต่ยกขึ้นสูงๆ เบิ่ง เออ มาพี่ มาพี่ มาพี่
860
นี่ครับ เลขหางประทัดครับผม เลขหางประทัด เดี๋ยว ครับ โอ้ เลขงาม เลขงาม
หกกลับเลยเด้อ
รอคุณหน่อยไหม
เลขหางประทัด มองมาชัด ต้องเอาบังนี้ นี่ต้องบังนี้ นี่ครับ เอาแล้ว ขนลุกอีกแล้ว นี่ครับ 086 แล้วก็ 057 057 ก็เลขทะเบียนรถเพิ่นเด้ เลขทะเบียนรถ
ทะเบียนรถคันนั้นบ่
แม่น
08 08 86
เอาแล้ว
057
เบิ่งกันนะครับเด้อ สองแถวบน 86 แล้วก็สามตัวล่าง 057 จับคู่เอากันก็ได้นะครับ เลขงวดนี้
857
ลองจับคู่นะครับเด้อ ลองมือครับ งวดวันที่ 16 เมษา 66 ครับผม ร่ำรวย โชคดี โชคหมานไปนำกันครับผม
เพิ่นเคยถูกปังๆ เลยนะนี่
ครับ เพิ่นเคยได้รับโชคใหญ่มาแล้ว งวดนี้ครับ โชคใหญ่อีกครับผม งวดวันที่ 16 เมษา 66 ครับผม นี่ครับ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ มักเลขตัวใดซื้อเอา 9 9 ว่าซั่น 67 หรือสิเป็น 56 หรือสิเป็น 78 หรือสิเป็น 80 05
ให้เพิ่นจับเอา ให้เพิ่นแตกเอา
06 แล้วแต่จับคู่นะครับเด้อ มักไผมักมันครับผม งวดวันที่ 16 เมษา 66 ครับผม มันมานมันมาน ร่ำรวย ร่ำรวย คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา สาธุ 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 ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวหน่องก็ให้ได้รับโชคไปนำกัน งวดวันที่ 16 เมษา 66 ครับผม คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนา ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนได้รับโชคใหญ่ เฮ็ดอิหยังก็ให้ประสบความสำเร็จ ราบรื่นไปด้วยดี ไผมีอุปสรรคอิหยังก็ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีครับผม บ่าวหน่องเป็นกำลังใจให้ทุกคนคือเก่าครับผม ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ งวดวันที่ 16 เมษา 66 ครับผม สวัสดีครับ